ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
แล้วไปกินข้าวกัน อ๋อ เป็นไงบ้าง
ก็ ไปกินข้าว
กับพี่โตโน่
กับพี่โน่
ที่อ๋อนานแล้วใช่ไหมคะหนูก็ชี้แจงไปในไอจีชัดเจนแล้วว่าเป็นโปรโมทละครถ่ายรูปเล่นกันเฉยๆแล้วก็ไปกันหลายคนไปกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อืม
อืม
ไปมันเหมือนเป็นกินข้าวเลี้ยงปิดกล้องอะค่ะใช่ไปกันนักแสดงหลายคน
อืม
ทำไมเราถึงตัดสินใจในการชี้แจงผ่าน Instagram เพราะว่ามีคนเข้าใจผิดเยอะใช่ไหม
เพราะว่าคนเข้าใจผิดเยอะมากแล้วเข้าใจผิดว่าหนูไปญี่ปุ่นเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันผิดไปกันใหญ่ก็เลยลงเลยดีกว่าชัดเจนดีค่ะ
อืมเหมือนว่าแบบกับพี่โตโน่ยังมีการติดต่อกันอยู่ไหมอะครับ
ไม่นะคะก็เจอกันตามงานโปรโมทอะค่ะที่ไปสามแซ่บอะไรอย่างงี้ค่ะ
อย่างไอติมเข้ามาถามเราไหมคะไอติม
พี่ไอติม
ถามไหมว่าข่าวนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เขาคือเราคุยกันอยู่แล้วอะค่ะมีข่าวอะไรก็คุยกันเขาก็ช่วยแนะนำว่าเออก็เห็นด้วยกับการที่เราจะลงไปเลยให้ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ชัดเจนดีค่ะไม่ต้องมีใครเข้าใจผิดอะไร
อืม
ก็จะเห็นมีการแซวกันในไอจีบ้างเป็นครั้งคราวเนาะพี่โตโน่
ใช่ค่ะก็ปกติคนเคยทำงานร่วมกันน่ะค่ะ
อืมคิดว่าเขามาหยอดจงหยอดจีบเราไหมครับเพราะว่า หรือว่าพี่โตโน่ก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีเจ้าของเป็นตน
<chuckles> เขารู้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่มีการจีบอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ตัวพี่ติมระแวงไหม
ไม่ค่ะ
ชัด
อะไรนะคะ ไม่ทำหนูเล่าให้เขาฟังก่อนอยู่แล้วค่ะ
ถือว่าเราก็ชัดเจนแบบว่าเต็มที่ใช่ไหม
ชัดเจนค่ะก็ชัดเจน
อย่างเราเองสนิทกับพี่โน่ขนาด
ก็เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันน่ะค่ะอืม
คือสามารถที่แบบชวนไปกินข้าวไปไหนมาไหนด้วยกันได้ไหม
ก็คงไม่ขนาดนั้นค่ะ <chuckles> ไม่ขนาดนั้น
คือไม่กล้าใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะคือเราไม่ได้สนิทกันแบบว่าคือเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเป็นพี่น้องกันแต่ว่าไม่ได้แบบจะไปนัดทานข้าวอะไรนอกรอบคงไม่ขนาดนั้นค่ะ
อืม
อย่างรูปจับมืออะไรนี้ก็คือเป็นภาพในละคร
โพรโมตค่ะโพรโมตค่ะ <chuckles>
อย่างพี่โตโน่เองมีส่งข้อความหรือติดต่อมาแบบขอโทษกับเราไหมคะกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกับเรา
ก็ มีส่งมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วค่ะแต่หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรคือหนูก็ลงชี้แจงไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะ
แต่ตอนเรายังไม่ on air กลัวแบบว่าพอเวลามัน on air ปุ๊บกระแสมันจะมากลับมาอีกไหมอ่ะ
อืม
ก็ถ้าเป็นกระแสคนชอบดูละครก็โอเคค่ะ
อืม
แต่ยังไม่มีแง่ลบสำหรับในของเราใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องพี่โตโน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูก็ชัดเจนแล้วพี่โตโน่เขาก็ชัดเจนคือมันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
อย่างละครเองจะมีฉากฟินจิ้นอะไรกันขนาดไหน
ก็ต้องรอดูค่ะว่า ละครจะดำเนินไปยังไงบ้างค่ะแต่รับรองว่าสนุกนะคะ <chuckles>
แต่คือถ่ายเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเสร็จหมดแล้วค่ะ
มีนัดไปกินข้าวนอกรอบหรืออะไรอย่างงี้กับพวกทีมงานแล้วมีพี่โน่ไปด้วยอย่างงี้ไหมครับ
ไม่ไม่มีเลย <chuckles>
ทำความเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
เหมือนเราค่อนข้างระวังตัวมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ หนูก็ธรรมชาติของหนูปกติอยู่แล้วว่า
อืม
คือหนูก็ชัดเจนอยู่แล้วในทางของหนูอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบมานั่งระวังอะไรขนาดนั้นนะคะ
อืม
อย่างก่อนหน้านี้คิดไหมว่าแบบจะมาเป็นข่าววันนี้เหมือนกับเขา
ก็ไม่คิดนะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบมันไม่ใช่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่ เรื่องจริงเพราะว่าข้างหลังก็เห็นว่ามีแท็กซี่เมืองไทยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
มันทำให้เราไม่กล้าลงรูปอีกหรือเปล่าครับ
ไม่นะคะ ไม่นะ
เวลาจะไปไหนต้องแบบมีการขอพี่ไอติมก่อนไหมครับว่าจะไปกับพี่คนนี้หรือยังไง
อืม
ต้องบอกเขาก่อนไหมครับ
ไม่
รายงานมีรายงานไหม
ไม่ขอไม่รายงานแต่ว่าเวลาเราทำอะไรเราคุยกันเราก็เล่าให้กันฟังอยู่แล้วปกติค่ะ
เรียกว่าชี้แจงชัดเจนได้ว่าตอนนี้กับพี่ไอติมก็ยังดีอยู่
ดีอยู่ happy ดีอยู่ค่ะ
พี่เขามีเวลาให้กับเรามากขึ้นไหมครับเพราะว่าเห็นทำงานต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย
มีค่ะก็มีมาเจอเรื่อยๆมันทุกอย่างยังเหมือนเดิม happy เหมือนเดิมค่ะ
อืม
โอ โอเคครับ
เอ๊ขอบคุณคร
ขอไม่เดี่ยัวหน่อยเนอะ
บ